สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ ในขณะที่ทำคลิปนี้ก็คือเวลาประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองโมงนะคะ บรรยากาศ แสงแดดอันร้อนจัดนะคะ วันนี้นี่ถอนมันนะคะ ไถเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า ต้องรีบถอน เพราะว่ามีข่าวว่าพายุจะมา วันที่14 15เนาะ ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ คนงานก็จะหายากนิดนึง แต่ว่ามีอยู่นะคะ พรุ่งนี้วันนี้เราก็ถอนรอคนงาน จะได้เร็วนะคะ เราต้องถอนไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้คนงานมาเราก็เอาขึ้นเลยจะได้เร็ว กลัวพายุด้วยนะคะ ก็อยากให้ตกค่ะอยากให้ตก ถ้ายังไม่เสร็จก็ตกมาเลยค่ะ ร้อนมากนะคะ ร้อนมากแต่ก็ต้องทน วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ ตั้งแต่เช้าหมายถึงวิ่ง เก็บนะคะ เก็บแบบนี้ไถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็ ดึงเก็บเป็นกองแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือกำลังจะเดินลงไปเก็บจาก ด้านโน้น เก็บจากด้านโน้นข้างล่างเลยนะคะ ขึ้นมา ก็เลยทำคลิปไปด้วยนะคะ ในระหว่าง ที่เดินลงไป นี่แหละค่ะหัวมันก็โอเคอยู่นะคะ แต่ก่อนก็จะมี บางที่ที่เน่านะคะ หัวมันนี่นะคะ เน่า แต่ว่าปีนี้นี่โชคดีมาก คือไม่เน่านะคะ อาจจะเป็นเพราะฟ้าฝนด้วย คือปีที่แล้วฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หัวมันก็จะไม่เน่านะคะ แต่มีบางปีที่ ฝนดีก็มีที่ที่ น้ำขังนะคะ ก็จะทำให้หัวมันเน่า แต่ว่าปีนี้ ประมาณนี้ราคาหัวมันไม่เน่านะคะ นี่ก็จะพาเดินลงไปเก็บหัวมันด้านโน้นนะคะขึ้นมา วันนี้ปรึกษากับตาสิงห์นะคะ ที่แรกคิดว่า จะเอาไปขายก่อนหนึ่งรถอีแต๊กตาสิงห์บอกว่าไม่ต้องเอาไปขาย คือพรุ่งนี้จะมีคนงานมาช่วยอยู่แล้ว เราก็ถอนไว้นะคะ รอ พอมาพรุ่งนี้แล้วก็เอาขึ้นรถไถเลย ก็เชื่อตาสิงห์นะคะ ก็จะถอนไว้ก่อน นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น ดินแข็งมากนะคะ บ้านเฮาฮ้องว่าดินโหโพนนะคะ มองนี้ปุก็จะไม่ค่อยเกิดนะคะ มัน ก็จะมาลองตองแตงประมาณนี้นะคะ ก็จะมี บางช่วงที่ ไม่ค่อยมี แต่ว่าหัวมันปีนี้ใหญ่อยู่นะคะ นี่ บืด นี่ค่ะ อันนี้คือพันธุ์72นะคะ ระยอง72ก็จะเดินลงไปโน่น เราถอนบ้างแล้วนะคะ เมื่อเช้า ก็ได้ถ้าแม้นเอาขึ้นรถไถก็ได้2รถไถพุ่นละค่ะ ที่ดึงไปแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ก็ จะทำกลางคืนด้วย จะรีบเร่งนะคะ รีบเร่ง กลัวพายุด้วย ก็เลยแม่แหลมก็เลยไม่มีเวลาไลฟ์นะคะ อยากจะไลฟ์ทักทายทุกคนเหมือนกัน <coughs> แต่ต้องรีบตรงนี้ก่อน ต้องรีบทำตรงนี้ก่อน ก็อาจจะเป็น กลางคืนนะคะ เดี๋ยวจะหาโอกาสไลฟ์สัก1 ชั่วโมง นะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์ไปนิดเดียว พอดี น้องหมานะคะ น้องหมาไม่สบาย แล้วก็ น้องหมานะคะกุชชี่ จากไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยไม่ทัน แม่แหลมยัง ทำใจทั้งคืนนะคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับ สงสารคือเราช่วยเขาช้านะคะ คือเมื่อวานตาสิงห์ไม่ได้อยู่ด้วย ไปดับไฟนะคะ ที่วัดถ้ำผาแอก ที่ผาแอกจนค่ำนะคะ พอมาก็ ไม่ทันแล้วนะคะ น้องน่าจะโดนพิษนะคะ ไม่ใช่ ไข้ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าค่อนข้างเร็วนะคะ ค่อนข้างเร็วช่วยไม่ทันก็เสียใจมากนะคะ ก็เหลือติงลี่ อยู่ตัวเดียว ก็จะดูแลติงลี่เป็นอย่างดี คือเข้าไปไกลนะคะ เข้าไปไกล น่าจะเป็นพิษจาก คางคกนะคะ คือเร็วมากนะคะ เร็วมาก จนคิดว่าเป็น ยาพิษเลยนะคะ ก็เสียใจมากนะคะ ตอนนี้ เนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะคะ แม่แหลมก็ยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะคะ ที่ ช่วยไม่ทัน นะคะ ก็ประมาณนี้เป็นเรื่องเศร้าๆนะคะ ก็ถอนมันนะคะ ชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป คิดซะว่าเขา ไม่ได้อยู่กับเราเนาะ นะคะ ก็ถอน นี่แหละค่ะ ลงมาถึงตรงที่ เราจะถอนแล้ว ก็ดึงกองนะคะ มีหักบ้าง มีหักบ้าง มีอะไรบ้าง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าดินค่อนข้างไม่แข็ง แต่มีบางช่วงที่เป็น ดินแข็ง ดินหัวโพนนะคะ ที่ดินหัวโพนนะจังแข็ง นี่นะคะ หัวมันก็ประมาณนี้แหละ ก็มีเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง แต่ถือว่า ดีกว่าปีที่แล้ว ดูจากกองมันนะคะ ก็ ดีกว่าปีที่แล้วเยอะอยู่ ปีที่แล้วนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ คือปีที่แล้วนี่เพลี้ยแป้ง ทำลายตั้งแต่ มันยังเล็กๆแล้วเราพ่น ยาฆ่าเพลี้ยไม่ทัน พอ กว่าเราจะพ่นได้นะคะก็ เหมือนกับมันหยุดการเจริญเติบโต พอเติบโตก็จะไม่ค่อยมีหัว อันนี้คือเราพ่นตั้งแต่ ปลูกครั้งแรกๆนะคะ ก็เลยถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะเพลี้ยแป้งจะดูด แต่มันก็เป็นหัวแล้ว ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ กับมันที่โตแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตอนมันเล็กๆก็จะ ทำให้ผลผลิต หัวมันของเรานี่ไม่เจริญเติบโต นี่นะคะ จะถอนรอคนงานพรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ ไปไว้ที่ร่มนะคะตอนนี้คือน่าจะประมาณบ่ายสองละ แดดร้อนมากนะคะ32 องศา อยู่กลางแดดร้อน ก็ สู้ๆนะคะเนาะชีวิต แบบนี้ละค่ะชีวิตเกษตรกรลำบาก ตากแดดหน้าดำ นี่ละค่ะ ก็มาถึงด้านล่างแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะพักตรงร่มนี้ หมายถึงเอาโทรศัพท์นะคะ โน่นนะคะ ก็จะเป็นแถว แบบนี้เราจะวางไว้เป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะคะ มันจะง่ายต่อเวลาเราเอาขึ้นรถไถ เราก็ตรงลงมาเลยไม่ต้องเลี้ยวไปไหน ทำเป็น1 2 3 4แถว ยังไถไม่หมดนะคะฟากโน้นยังไม่ได้ไถ คือกลัวพายุนะคะไถเอา ครึ่งหนึ่งก่อน ที่ไถนี่ดูแล้วก็ยังไม่ครึ่งนะคะ ยังไม่ครึ่งของสวนลำมันตรงโน้นยังตัดไม่เสร็จ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่แหลมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทำงานก่อน ขอบคุณทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเย็นนี้จะหาโอกาสไลฟ์นะคะสัก1 ชั่วโมง นะคะทักทายทุกคนนะคะคิดถึงคิดถึงนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ